ทางเดินสุดไกลแค่ไหนก็ไป ยังมีอีกไกลให้เราชื่นชม แดนสวรรค์ชั้นกว้างใหญ่ยังรอให้เราได้รื่นรมไม่ว่าปลายทาง
สวัสดีค่ะ ศูนย์วิสาหกิจชุมชนแปรรูปมะพร้าวบ้านทอนอามาน เป็นศูนย์ของกลุ่มแม่บ้านบ้านทอนอามาน ซึ่งรวมกลุ่มกันโดยมีภาครัฐและเอกชนคอยสนับสนุน ก่อตั้งศูนย์แห่งนี้เพื่อให้แม่บ้านมีรายได้ โดยนำวัตถุดิบในชุมชนนั้นคือลูกมะพร้าว มะพร้าวเป็นพืชที่สามารถนำส่วนต่างๆของมันมาใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆด้าน ในประเทศไทยนั้นมีมะพร้าวขึ้นอยู่มากมายในหลายๆพื้นที่ มะพร้าวจึงถูกนำมาใช้ประโยชน์มากมายตั้งแต่สมัยโบราณและถึงปัจจุบัน มะพร้าวก็ยังคงอยู่คู่กับเมืองไทยมาตลอด มะพร้าวสกัดเย็นนั้นเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีมาช้านาน ด้วยการสกัดโดยไม่ใช้ความร้อนจึงทำให้น้ำมันมะพร้าวที่ได้นั้นยังคงคุณประโยชน์ที่สำคัญไว้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั้นมีคุณสมบัติที่ดีต่อร่างกายมากมาย ทั้งในด้านของความสวยความงามและในด้านของสุขภาพ แต่ด้วยที่ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยเรา คนส่วนใหญ่จึงมองข้ามผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไป และหันไปสนใจผลิตภัณฑ์อื่น ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ทั้งๆที่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของไทยนั้น เป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติมากมาย
สวัสดีค่ะดิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสวิยะค่ะ
ฉันอานิสค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพารู้จักกับก้าคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นประธานของศูนย์นี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม กะพอที่จะแนะนำชื่อให้กับผู้ชมได้รู้จักได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
คือดิฉันชื่อนางเจกุโรบินหามะเป็นประธานศูนย์แปรรูปมะพร้าวบ้านทอนอามาน
ค่ะ แล้วกะมีแรงบันดาลใจอะไรในการก่อตั้งศูนย์นี้คะ
คือว่าแต่ก่อนนะชาวบ้านที่นี่เข้าทำงานเกี่ยวกับสารกระจูดนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็กระจูดนั้นกำลังจะสูญพันธุ์หายไปค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เอาปาล์มมาปลูกแทนกระจูดค่ะ ว่าตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ไม่มีงานทำก็เราก็เลยทำโครงการทำศูนย์นี้เพื่อจะให้ชาวบ้านมีรายได้
ค่ะมะพร้าวลูกหนึ่งสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ครบวงจรเลยค่ะทำได้หลายอย่างค่ะตั้งแต่ก็หลักๆก็คือทำน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์แล้วก็เอามาผสมของน้ำมันมะพร้าวนี่ก็แปรได้หลายๆตัวเลยค่ะก็คือแชมพูสบู่แล้วก็โลชั่นค่ะ
เราอาจจะพบเจอทะเลที่สวยงามเธออาจ
ขั้นตอนการนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์ 1. นำมะพร้าวมาปอกเปลือก 2. แกะเปลือกกะลามะพร้าว 3. จากนั้นนำเนื้อมะพร้าวที่แกะเปลือกมาขัดผิวเนื้อมะพร้าว เพื่อที่จะได้เนื้อที่สะอาด 4. นำมาล้างด้วยน้ำอุ่น 5. เข้าเครื่องขูดมะพร้าว 6. เข้าเครื่องคั้นให้เป็นน้ำกะทิโดยไม่ใช้น้ำ 7. จะได้น้ำกะทิที่คั้นแล้วนำมาผสมน้ำอุ่นในปริมาณที่กำหนด รอประมาณ 1-2 วันจะแยกน้ำมันออกมา คำถามยอดฮิต น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติสกัดเย็นมีประโยชน์อะไรบ้าง อาทิเช่น แปรงฟันลดคราบหินปูน เช็ดเครื่องสำอางคราบเกลี้ยง บำรุงผิวหน้าเด้งดึ๋ง ดูแลเส้นผมเงางามเส้นต่อเส้น แทนครีมโกนหนวดลดแสบระคายเคือง จิบลดอ้วน บำรุงมือเท้า เล็บแข็งแรงไม่ฉีกขาด และอื่นๆอีกมากมายค่ะ